ครับก็วันนี้ก็ โอเคครับถือว่าผ่านมาได้แล้วอีกรอบหนึ่งครับวันนี้ ก็เหนื่อยหน่อยครับยก3ไปแลกกับเขาก็โอ้โหเขาต่อยกระจับผม 3-4 ครั้งเลยวันนี้
โมโหนะฮะ
โอ้โหโมโหเลยครับครับก็จะพยายามให้ทำให้เต็มที่ครับ เพื่อรอบต่อไปก็ ระหว่างเยอรมันกับ เซอร์เบียก็ยังไม่รู้ว่าผลว่า ใครเป็นคนที่เข้ามากับเจอผมครับก็ขอขอบคุณทางกองทัพเรือนะครับที่ให้โอกาสผมได้มาอยู่ในทีมชาติแห่งนี้ก็หวังว่านายจะเอ็นดู ประดับยศให้ผมหน่อยนะครับตอนนี้ยังเป็นอสทบอยู่ครับถ้าอยากไปได้ก็เป็นจ่าแล้วว่าเป็นผู้หมวดก็ดีครับ เพื่ออนาคตผมด้วยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมอยากให้ลูกผมได้ ใช้สิทธิ์รักษา ของโรงพยาบาลรัฐหรือว่า สิทธิ์ของรักษาของทหารอย่างเงี้ยครับ
ครับลูกเป็นอะไรบอกหน่อยครับ
ตอนนี้เป็นโรคไตอยู่ครับ ก็ต้องกินยาไปตลอดนะครับตอนนี้อายุ5 เดือนครับ5 ปีครับ5 ปีบางทีเอาไปหาหมอเนี่ยค่ารักษามันเยอะครับการเดินทางการใช้จ่ายอะไรเยอะๆครับ